สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากนะคะ เมื่อพระเอกหนุ่ม dengwei ถูกพบเห็นในที่สาธารณะ ขณะที่เขานะคะ ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนและเขาก็สูบบุหรี่ dengwei ได้หยุดเล่นกับสุนัขที่เดินผ่านไปมา ก่อนที่เขานะคะ จะโยนก้นบุหรี่ในมือลงพื้นอย่างไม่ตั้งใจค่ะ ในขณะที่การกระทำของเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดนะคะ และในเวลาต่อมาไม่นาน dengwei ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ ต่อการกระทำนั้นทันทีค่ะสำหรับ dengwei นะคะ ก็เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากซีรีส์เรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกรนะคะ ด้วยความสามารถและความหล่อทำให้เขานั้นได้รับกระแสเป็นที่นิยมอย่างล้นหลาม มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ และก็ยังมีผลงานที่กำลังปังอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์เรื่อง Lost You Forever ในบทบาทของถูซานจิ้ง จิ้งจอกเก้าหาง พระรองที่ได้คู่กับนางเอกเสี่ยวเย่านั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามรับชมได้นะคะ ทาง WeTV ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 17:00 น.ท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ